มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เลขตาทองงิ้วรายมาแล้วค่ะ ที่วัดสว่างอารมณ์แคแถว ตำบลขุนแก้ว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม บรรยากาศภายในวัดช่วงวันหยุด หลังประชาชนเริ่มหยุดงานกันบ้างนะคะ ได้เดินทางมากราบไหว้ขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบริเวณวัดอย่างหนาตาค่ะ ส่วนใหญ่นะคะจะเดินขึ้นศาลาการประเรียนที่สถานที่ตั้งพระเงินพระทอง และที่ตั้งหุ่นตาทองงิ้วรายนะคะ ซึ่งมีอ่างน้ำมนต์ตั้งอยู่ด้านหน้า และภายในอ่างน้ำมนต์มีหยดน้ำตาเทียน ที่นักเสี่ยงโชคชอบนำไปตีเป็นเลขเด็ดค่ะ ได้โชคได้ลาภกันมาแล้วมากมาย จากการสอบถามนายสมานศรีธานวลอายุ หกสิบเอ็ด ปี ซึ่งมีอาชีพรับจ้างขับรถบรรทุก บอกว่าเคยโชคดีกับตาทองมาแล้วด้วยค่ะ โดยในช่วงใกล้วันหวยออกจะมาดูที่หยดน้ำตาเทียนนะคะ และนำไปตีเลขเพื่อซื้อลอตเตอรี่ต่อไปค่ะ ที่ผ่านมาเคยถูกสองตัวบ้างสามตัวบ้าง เพราะไม่กล้าซื้อหลายใบ สำหรับครั้งนี้ตั้งจิตขอโชคขอลาภจากตาทองนะคะ เนื่องจากต้องการกลับบ้าน เอาเงินไปให้ลูกๆแล้วก็ครอบครัวค่ะ หลังอธิษฐานและได้เพ่งมองที่หยดน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์นะคะ เสียดายว่าเลขในอ่างน้ำมนต์กระจายหมด ก็เลยตีเป็นเลขไม่ได้ เลยหันมาล้วงไข่ในตะข้องที่วางอยู่ด้านหน้าตาทองงิ้วราย ล้วงครั้งละสองลูกนะคะ ครั้งแรกได้หนึ่งเก้า ส่วนครั้งที่สองได้หนึ่งหก ถือว่าตาทองให้โชค ในส่วนของแผงลอตเตอรี่ที่ตั้งขายภายในวัดนะคะ รวมหนึ่งร้อยแผงต่างขึ้นป้าย และภาพถ่ายอ่างน้ำมนต์ติดไว้ทุกแผงนะคะ พร้อมเขียนเลขในอ่างของตาทองว่า ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สาม สี่ เก้า และเลขพลังวันที่หวยจะออก หนึ่ง สี่ เจ็ด เพื่อให้นักเสี่ยงโชคพิจารณาเลือกซื้อ หรืออาจจะมองเป็นเลขอื่นเพื่อนำไปเสี่ยงโชคต่อไป ทางนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ